นี่ไม่ใช่นาฬิกาธรรมดา แต่นี่คือนาฬิกา Omega Speedmaster ในรุ่น Racing Co-Axial Caliber 3330 สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับงาน service จาก Modify Watch นะครับ ซึ่งเรือนนี้เป็นสุดยอดงาน service นาฬิกา Omega ซึ่งเรือนนี้นะครับ อาการเบื้องต้นที่ได้รับนาฬิกามานะครับ โรเตอร์เมติกนะครับ ลูกปืนแตกนะฮะ เราจึงได้ทำการถอด น็อตยึด ชุดโรเตอร์นะฮะ ที่เป็น ลูกปืนโรเตอร์ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเช็ค ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องนะครับ ว่าจักรยังสมบูรณ์ดีอยู่หรือไม่นะครับ พอเปิดทุกชิ้นส่วนออกมาดูปรากฏว่าเจอ ชุดจักรเมติกนะครับเสียไปด้วยนะฮะ ทางเราจึงได้ รื้อชุดเมติกออกมานะครับ เพื่อจะทำการเปลี่ยนจักรเมติกใหม่นะครับ พร้อมกับย้ำลูกปืนเมติกใหม่นะฮะ สำหรับเรือนนี้นะครับ มาดูที่ detail ของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้เป็น นาฬิกา Omega Speedmaster Racing นะครับ Co-Axial 3330 นะครับ Caliber 3330 ซึ่งเป็นนาฬิกาจับเวลาที่ผ่านมาตรฐานโลกมาแล้วนะครับสำหรับเรือนนี้ มาตรฐาน COSC นะครับ เป็นมาตรฐานที่ วัดระดับค่า Master Chronometer นะครับ ที่วัดทั้งความเที่ยงตรงแล้วก็ทุกสภาวะอากาศนะฮะ ตั้งแต่ไม่มีอากาศเลยหรือที่เรียกว่าสูญญากาศ gravity ทั้งแรงโน้มถ่วงแล้วก็ สภาวะคลื่นแม่เหล็กหรือ สัญญาณคลื่นรบกวนนะครับ ไม่สามารถทำอะไรในการเรือนนี้ได้เลยนะฮะ แถมยังมีcolumn vene นะครับที่ทำให้ปุ่มกดจับเวลานิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งกำลังสำรองพลังงานอยู่ที่ 52 ชั่วโมงนะครับเพราะด้วยความที่balance spring เป็น SI 14 นะครับ หน้าปัดเป็น Blue Dial นะครับ Clou de Paris นะครับ เป็นหน้า guilloché อีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นรูปทรงพีระมิดนะครับ เลยทำให้เรือนนี้เป็นสุดยอดงาน service นะครับ แล้วด้วยความที่เครื่องเป็น in-house นะครับ อะไหล่แทบจะหาไม่ได้เลยนะฮะ แต่ด้วยความสุดยอดของใน Modify Watch นะครับ สามารถหาอะไหล่มาเปลี่ยนให้ลูกค้าจนได้นะฮะ แล้วก็งานก็ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งถึงมือลูกค้าเลยนะฮะ ซึ่งเมื่อเสร็จงานลูกค้าก็ได้ทำการเปลี่ยนสายกับทาง Oris ด้วยนะฮะ เป็น FKM Rubber นะครับ ซึ่งเป็นสายแบบปลายตรงหรือที่เรียกกันว่า straight end นะฮะ และถ้าหากท่านใดสนใจงาน service จาก Modify Watch นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited และเว็บไซต์ oris.com